สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องครับมาดูถมหลุมครับ หลังจากที่เอาต้นโพออกไปแล้วนะครับ หลุมใหญ่มากครับเนี่ย เดินมากองนี้ลงนะครับ โอ้ เล่นสังกะสีเพิ่นแล้ว แต่งตรงนี้สักหน่อยครับ ปรับให้พอสวยงามครับ เพราะว่ายังไงก็ถมไม่หมดครับ เอา โอ้ย ม้างสังกะสีเพิ่นล่ะ ม้างฮ้านหมอลำเพิ่นล่ะ โอ้ กระบอก กระบอกชนครับ โอ้ หัก อากาศเย็นมากครับ เอา ชมต่อคลิปหน้าครับ แค่นี้ก่อนเด้อ โอเค